กูขอโทษนะที่ลากมาเดือดร้อนด้วยอะ กูหวังว่าเงินที่พ่อกูให้อะ ชดใช้ได้ทุกอย่างได้นะ กูทำได้แค่นี้แหละ ก็อย่างที่พ่อกูว่าเนี่ย กูมันตัวซวย เข้าไปอยู่ในชีวิตใครอะ ก็มีทำให้เขาเดือดร้อน
หมายความว่าไง
มึงเคยสงสัยใช่ไหม ว่าทำไมลูกตำรวจอย่างกูอะ ถึงได้กลัวเสียงปืน ว่ากูอะ ไม่ได้ถูกมึงลักพาตัวไปครั้งแรกไง กูกับแม่ เคยถูกลักพาตัวเมื่อหลายปีก่อน ตอนนั้นน่ะ พวกมันบังคับให้พ่อกูหยุดทำคดีใหญ่คดีนึง แต่พ่อกูไม่เลิกอะ
คิวรีบหนีไปก่อนนะลูกก่อนพวกมันจะมา
แล้วแม่ล่ะครับ
คิวถ้าเจอพ่อให้พ่อรีบมาที่นี่
ครับแม่
แม่กูอะ ช่วยกูหนีออกมาได้ พ่อช่วยผมด้วยพ่อช่วยด้วยพ่อครับพ่อช่วยด้วย พ่อช่วยผมด้วย สุดท้าย แม่ครับ
แม่ แม่ แม่ตื่นแม่ตื่นครับแม่
ใครอ่ะอย่าขยับ ยกมือขึ้นตรงนี้
ต่อให้วันนั้นมึงไม่ยิงกูอะ สักวันหนึ่งก็ต้องโดนยิงตายอยู่ดีอะ กูไม่อยากให้คนที่มาเกี่ยวข้องกับกูอะ ต้องมาตายเพราะกูอีกแล้ว กูว่ากูอยู่คนเดียวน่าจะดีที่สุดแล้ววะ
กูเข้าใจที่มึงพูดนะ แต่ถ้ามึงต้องอยู่คนเดียวจริงๆมึงจะมีความสุขเหรอวะ
ก็กูเลือกไม่ได้ไงมิน กูไม่ได้อยากมีชีวิตแบบนี้นะเว้ย กูเกลียดชีวิตแบบนี้แต่กูเข้าใจนะ ว่าทำไมกูต้องอยู่คนเดียว ตายคนเดียว ไม่มีใครควรเอาชีวิตมาเสี่ยงกับกู กับพ่อกูอีกแล้ว รวมถึงมึงด้วยมิน มึงคิดถูกแล้วล่ะ รับเงินพ่อกูไว้อะ
คิว กูไม่ได้รับเงินพ่อมึง กูไม่ได้รับไว้แม้แต่บาทเดียวด้วย แต่กูเข้าใจมึงทั้งหมดนะ ทั้งหมดทุกอย่างจริงๆ เพราะฉะนั้นมึงอยู่กับกูที่นี่นี่แหละ ไม่ต้องไปไหนแล้ว กูสัญญากับมึงไปแล้วไง ว่ากูจะไม่ปล่อยมือมึง และยิ่งกูรู้เรื่องชีวิตมึงมากขึ้น กูยิ่งอยากดูแลมึง มึงไม่ปล่อยให้มึงอยู่คนเดียวอีกแล้ว มึงบอกกูที่นี่นะ
มึงแม่ง โคตรโง่เลยวะ
<laughs> พอกันนั้น
ทำไมมึงโง่ขนาดนี้วะ
แค่มีมือเธอที่คอยสัมผัส เป็นหนึ่งคำบอกรักที่ผูกใจของเราเอาไว้ด้วยกันแค่จากนี้ไปเราไม่ปล่อยมือ ให้เป็นคำสัญญา